โอเคครับ เรามาดูกันต่อนะครับ ในส่วนของการหลังจากที่เราสมัครเป็นสมาชิกกับเทพเทพช็อปไปแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะมาสมัครใช้เว็บไซต์ของเทพช็อปกันแล้ว หรือเปิดร้านนั่นเองนะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่เทพเทพช็อปเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ แล้วไปที่เปิดร้านค้าครับผม พอเราเข้ามาที่เปิดร้านค้าจะมีหน้าให้เราเปิดให้เรากรอกข้อมูลลงไปนะครับ ว่าเราจะตั้งชื่อร้านว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวผมลองหาชื่อชื่อร้านค้าก่อนนะผมก็ลองใช้ประมาณนี้นะครับ เราเราเลือกเลือกได้นะครับ ว่าเราจะตั้งชื่อร้านว่าอะไรก็แล้วแต่อืมส่วนตรงนี้จะเป็น ยู อาร์ แอล คำว่า ยู อาร์ แอล คืออะไรก็คือตรงนี้ครับ เดี๋ยวตรงนี้มันจะมีคำขึ้นมาเป็น เทพช็อป ดอท คอม ถ้าเราใส่เข้าไปตรงนี้ก็จะเป็น dot เห็นไหมครับ ให้เรา มันก็จะมีให้เราตั้งลองตั้งดูนะครับ แล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่ตรงการเลือกเลือกหมวดหมวดหมู่ตรงนี้ครับ ก็สำคัญเพราะว่ามันมีผลเกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียกกับเขาเรียกว่าเกี่ยวอ่ามันจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเรื่องของอ่าการติด เอส อี โอ นะครับ ก็งงๆกับคำพูดตัวเองอยู่นะครับ ก็ลองลองดูแล้วลองใส่ดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคำที่เราใช้เกี่ยวกับรายละเอียดของร้านค้าเรานะครับ ว่าร้านค้าเราเนี่ยนะครับจะทำเกี่ยวกับอะไรนะครับ อันนี้ก็ลองใส่ดูนะครับ ผมเองผมก็จะขอก๊อปข้างบนมาแล้วกันง่ายดีนะครับ แต่ของเพื่อนๆก็ลองเอาไปใส่ดูนะครับ ว่าเพื่อนจะใส่เป็นอะไรนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้เราใส่เข้าไปนะครับพอดีผมใช้เมลหลายอันเยอะครับ งงไปหมดนะครับ ส่วนข้อมูลที่จริงข้อมูลด้านตรงนี้ครับ เราจะใส่ตอนนี้เลยก็ได้ หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วเราไปใส่อีกทีตอนที่อยู่ในหน้าร้าน อ่า อยู่ในหลังร้านของของเว็บไซต์เราก็ได้นะครับ แล้วก็เลือก ขั้นตอนต่อไปโอเคหลังจากที่ที่ผมเลือก ข้อมูลตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วสังเกตนะครับว่ามัน จะมาในส่วนที่สองแล้วนะครับในส่วนที่สองคืออะไรครับส่วนที่สองเนี่ยเขาจะให้เราเลือก template นะครับว่าเราจะเลือก template แบบไหนก็มีให้เราเลือกนะครับเราลองเลือกเราลองกด preview ได้อะไรได้นะครับว่าเราอยากได้ร้านค้าแบบไหนอย่างนี้นะครับมันก็จะขึ้นมา preview ให้เราดู นะครับเราก็ลองเลือกดูได้เราชอบสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลอง preview กด preview ดูได้นะครับ ก็เนี่ยจะเป็นส่วนของร้านค้านะครับ อ่าผมอยากได้รูปนี้อ่ะผมก็เลือก template อันนี้นะครับหลังจากที่เราเลือก template มาแล้วนะครับ ตัวร้านค้าอ่าก็จะเป็นข้อมูลเรื่องของการตรวจสอบแล้วนะครับว่า ร้านค้าของคุณถูกต้องไหมนะครับข้อมูลตรงนี้ถูกต้องไหมใช้เกี่ยวกับอันนี้นะครับ ยู อาร์ แอล เป็นอันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าโอเคถูกต้องเราก็สามารถที่จะ ทำอะไรต่อไปครับอ่าพอเลื่อนมาข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขของการใช้งานนะครับเราอ่าน เราควรอ่านข้อมูลให้ดีนะครับเสร็จแล้วให้เรากด กดเปิดร้านค้าออนไลน์ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับก็จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับเรื่องของ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจอะครับจะให้ตัวของ อ่าน้องตะก้าครับช่วยบอกให้ก็ได้ก็ลองกดตามที่น้องตะก้าบอกนะครับก็จะมีพวกคู่มือต่างๆที่น้องตะก้าบอกมาเราลองเปิดดูได้นะครับจะอยู่ในนี้ทั้งหมด นะครับแต่ส่วนตัวผมเองผมเคยทำมาแล้วนะครับผมก็จะจะไม่ไม่ได้เปิดดูนะครับโอเคก็ลองมาใช้กันนะครับ อ่านะครับหน้านี้จะเป็นหน้าของ ของร้านค้าของเรานะครับที่เราได้ ได้ใช้สมัครมาแล้วแล้วเปิดร้านแล้วนะครับก็จะมีข้อมูลข้างบนนี้ก็จะเป็น header นะครับที่เกี่ยวกับเว็บไซต์หรือเกี่ยวกับร้านค้าของเรานะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อันนี้ก็จะเป็นเมนูนะครับ เมนูที่เราตรงนี้ครับทั้งหมดตรงนี้เราสามารถปรับแต่งเองได้หมดเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะสอนเรื่องของการปรับแต่งหน้าร้านนะครับให้ดูสวยงามนะครับอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสถิติการเข้าชมเบอร์โทรศัพท์ที่เราใส่ไปเมื่อกี้การตรวจสอบเรื่องของ อ่าเลขไปรษณีย์นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลด้านล่างนะครับ ของการที่จะใช้ เพิ่มเติมอะไรเข้าไปก็คือจะอยู่ที่หน้านี้ทั้งหมดนะครับในส่วนของนี้ก็จะเป็นเรื่องของการลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวหลังจากตรงนี้เสร็จแล้วนะครับผมก็จะสอนเรื่องของการ ยืนยันตัวตนของร้านค้าเรานะครับเพื่อให้ร้านเขาร้านค้าเราเนี่ยครับดูน่าสนใจมากขึ้นแล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยนะครับเขาเชื่อมั่นในการสั่งซื้อสินค้ากับเรานะครับ เขาเรียกว่าการลงทะเบียนนะครับการลงทะเบียนข้อดีคือ ลูกค้าจะเชื่อมั่นในในร้านค้าเรามากขึ้นอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับ การลงทะเบียนเห็นไหมครับ ถ้าเราเราลงทะเบียนนะครับ ขึ้นแบบนี้การลงลงทะเบียนระดับสองแปลว่าเราเองเนี่ยได้ยืนยืนยันตัวตนของเรานะครับ ว่าเรา ได้ได้เป็นอ่าว่าเรามีตัวตนจริงเห็นไหมครับ มันต้องยืนยันยืนยันตามตัวประชาชนนะครับ สมุดบัญชีของเราลงไปนะครับ ซึ่งเราก็สามารถใช้ได้จากตรงนี้นะครับ เพื่อให้ลูกค้าของเราเชื่อมั่นในตัวเรามากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็คือในส่วนของการ สมัครเพื่อเปิดใช้ร้านค้าออนไลน์ของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวในในคลิปถัดไปนะครับ ผมจะ สอนเรื่องของการยืนยันตัวตนของเรานะครับ ว่าเราต้องยืนยันตัวตนของเรายังไงเพื่อให้เกิด การลงทะเบียนที่น่าสนใจและทำให้ลูกค้าเรา โอเคกับเรามากขึ้นนะครับ โอเค งั้นก็ขอเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ